สถานการณ์การเมืองช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ามันคึกคักไม่เว้นแม้แต่วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ก็คือมีการมีทั้งการเปิดศูนย์อำนวยการเลือกตั้ง มีการลงพื้นที่แนะนำตัวกับพี่น้องประชาชน เดินสายเปิดเวทีปราศัยต่างๆ หลายภูมิภาคเลยเราเห็นกันตลอดวันหยุดนี้นะคะ
อืม ใช่ครับ
ก็เป็นการแสดงความพร้อมทุกพรรคเนี่ยก็อยากจะให้ประชาชนได้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะลงสนามสู้ศึกการเลือกตั้งที่ใกล้จะมาถึงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเริ่มกันที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะ ที่ท่านใช้เวลาว่างในวันหยุดส่วนตัวเนี่ยสวมชุดวอร์มไปออกกำลังกายที่สวนลุมพินีถนนวิทยุเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โดยได้มีการแวะซื้องาดำจากร้านตีงาดำค่ะ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านค้าดังที่เปิดขายมาเกือบ ห้าสิบ ปี ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ มาแล้ว ตั้งอยู่หน้าสวนลุม แล้วท่านประวิตรเนี่ยก็มีการแวะร้านข้าวแกงด้วยนะคะ ซื้ออาหารหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นพะแนงหมู ไข่พะโล้ แกงหน่อไม้ โอ้โห พูดแล้วหิวเลยนะคะ
ครับ
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เป็นภาพที่ประชาชนเนี่ยมาขอถ่ายรูปด้วย มีพ่อค้าแม่ค้าประชาชนเนี่ยมาขอถ่ายรูปกับพลเอกประวิตรมากมายเลย แล้วก็บอกว่าลุงป้อมสู้ๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้เป็นนายกคนที่ สามสิบ ด้วย เพื่อช่วยประชาชนให้กินดีอยู่ดีตลอดทางเดินเลยนะคะ ก็มีเสียงลุงป้อมสู้ๆแบบนี้มาตลอดเลย ขณะที่พลเอกประวิตรเองท่านก็กล่าวทักทายพี่น้องประชาชนแบบเป็นกันเองเลยค่ะ
แหมลุงป้อมนี้ถ้าจำกันได้นะครับ ก็ครั้งที่แล้วก็ไปตลาดอตกนะนะครับ
ค่ะ
จากนั้นท่านก็เดินไปออกกำลังกายแหละครับ ภายในบริเวณสวนลุมพินีประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ซึ่งระหว่างทางก็ได้ไปกล่าวทักทายประชาชนด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ รวมทั้งไปแวะถ่ายรูปร่วมกับชมรมไทเก๊ก ชมรมเสียงเล้งไทเก๊ก รวมไปถึงดื่มกาแฟแล้วก็ไปพูดคุยกับสมาชิกของชมรมอย่างเป็นกันเองเลยนี่แหละครับนี่ก็มี
อืม
เอฟ ซี นะครับมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศของพลเอกประวิตรนะครับ ไปดูอีกพรรคหนึ่งกันบ้าง พรรคประชาธิปัตย์นะครับ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรคก็ไปเป็นประธานในการเปิดศูนย์อำนวยการเลือกตั้ง และก็ศูนย์ประสานงานพรรคประชาธิปัตย์ที่เขตหลักสี่ครับ ซึ่งก็ถือว่าที่นี่เป็นศูนย์แรกของพรรคในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร โดยคุณจุรินทร์บอกว่ากิจกรรมวันนี้เป็นการแสดงถึงความพร้อมของพรรคในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนะครับ ซึ่งพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนั้นก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยได้ตัวว่าที่ผู้สมัคร สามสิบ เขตแล้ว และก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาอีก สาม เขตนะครับ ซึ่งจากการเลือกตั้งผู้ว่ากทม และก็การเลือกตั้งสกที่ผ่านมา ถือว่ามีเสียงตอบรับที่ดีขึ้น ประกอบกับการมีนโยบายที่ดีก็เลยมั่นใจครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นั้นจะสามารถที่จะชิงพื้นที่ในกรุงเทพได้มากกว่าครั้งที่ผ่านมาแน่นอนครับ
อื เรายังอยู่กันในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ แต่ไปต่อกันที่พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ ทางด้านของนายเนวิน ช่อชัยทิพย์ผู้ช่วยรัฐมนตรี ดี อี เอส ว่าที่ผู้สมัครสสเขตยานนาวาบางคอแหลมพร้อมกับทีมงานก็ลงพื้นที่ไปที่ถนนเจริญกรุง ถนนสาธุประดิษฐ์ ถนนพระรามสาม เพื่อพบปะแล้วก็แนะนำตัวให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งยังมีการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนจากบรรดาพ่อค้าแม่ขาย และก็ได้มีการชูนโยบายพัฒนาคนพัฒนาเมือง ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ด้วยการที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้พัฒนาเมือง แก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะแหมในช่วงนี้กรุงเทพก็คึกคักไม่แพ้กับต่างจังหวัดเลยนะคะพี่ประเทศ
คึกคัก แทบจะทุกเขตเลยก็ว่าได้นะ
อืม
ครับ
ส่วนทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนำคณะพรรคเพื่อไทยนะคะล่องใต้เลยค่ะไปที่ภูเก็ตบรรยากาศคึกคักมีประชาชนมารอรับตั้งแต่สนามบินเลยนะคะคุณผู้ชมจุดแรกเนี่ยคณะก็ได้เดินทางไปพบปะกับผู้ประกอบการร้านค้าที่บริเวณตลาดเมืองเก่าก็มีการพูดคุยสอบถามสภาวะทางเศรษฐกิจการค้าการขายแล้วก็สถานการณ์การท่องเที่ยวในปัจจุบันก่อนที่คุณอุ๊งอิ๊งและและทีมงานเนี่ยจะเดินทางไปสักการะอนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรีแล้วก็ท้าวศรีสุนทรแล้วก็พบกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่ของภูเก็ตพังงาแล้วก็กระบี่ที่บริเวณสะพานสารสินอำเภอถลางเพื่อหารือพูดคุยกันในการยกฐานะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกพร้อมทั้งมีการเปิดเวทีปราศัยย่อยแนะนำตัวผู้สมัครทั้งสามเขตก็มีแกนนำนะคะสลับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัยและคุณอุ๊งอิ๊งก็รับปากที่จะทำให้ไข่มุกอันดามันเม็ดนี้กลับมาส่องประกายไปทั่วโลกแล้วก็บอกว่าจะเพิ่มรายได้การท่องเที่ยวเป็นสามล้านล้านภายในสี่ปีด้วยค่ะ
ก็ต่อเนื่อง